สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนุ่นอนุพันธ์ค่ะ จากการเรียนรายวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ เรื่องการออมเงินในชีวิตประจำวัน สิ่งที่หนูได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจากเรื่องนี้ก็คือ อย่างแรกช่วยให้หนูจัดการและควบคุมค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ค่ะ อย่างที่สองช่วยให้หนูได้ให้หนูได้สร้างนิสัยและวินัยในการออม สาม ช่วยให้หนูวางแผนค่าใช้จ่ายและการเงินในอนาคตค่ะ สี่ รู้จักใช้เงินได้อย่างเหมาะสม จากการบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ รวมถึงวิธีการสอนของคุณครูทำให้หนูชอบมากเลยค่ะ ครูได้เปิดโอกาสให้หนูและเพื่อนสอบถามข้อสงสัยและความคิดเห็น เพราะว่าส่วนใหญ่ในการเรียนวิชาอื่นจะนั่งฟังอย่างเดียวค่ะ ช่วงที่ครูให้ทำ Mind Mapping นะคะ ก็จะชอบเพราะว่าได้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ ได้ช่วยเหลือกันทำงานให้สำเร็จร่วมกันคิด ร่วมกันออกแบบ Mind Mapping แล้วก็ตัดสินใจหาวิธีการออมเงินค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างของแต่ละคน แต่ก็ปรับและก็ยอมรับกันได้ค่ะ ได้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต นอกเหนือจากนี้จากการฟังคำบรรยายจากครู และจากใบความรู้และข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็จะมีคำตอบมากมายให้เราได้นำไปปรับใช้ค่ะ แล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์และเป็นอิสระใบความรู้และใบงานของคุณครูก็จะมีสีสันน่าสนใจ ไม่น่าเบื่อค่ะ สื่อ PowerPoint ของคุณครูก็จะมีสีสันสะดุดตาทำให้น่ามองน่าอ่านทำให้หนูชอบเรียนมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายหนูก็อยากให้รายวิชาอื่นๆ สอนแบบนี้บ้างค่ะ จะได้ตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ